ค่ะเข้าสู่ช่วงอยากรู้อยากเห็นนะคะแม้วันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่ามีโอกาสดีมากๆนะคะได้มาพูดคุยกับผู้ที่เป็นผู้ที่คิดค้นสูตรสมุนไพรที่เรียกว่ามะมาเฮิร์บนะคะหลายคนอาจจะได้เห็นนะคะว่าโอ้สาวๆหรือว่าหลายๆคนโดยเฉพาะหนุ่มๆด้วยนะคะได้เดินเข้าร้านนี้กันเป็นว่าเล่นเลยทีเดียวค่ะและวันนี้เราอยู่กับเจ้าของตัวจริงเสียงจริงด้วยให้เกียรติกับรายการของเราอย่างมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์แม่หรือว่าอาจารย์ฉันทมนภูลนินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ตัวจริงเสียงจริงของมามาเลยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
โอ้ให้เกียรติรายการอย่างยิ่งมากๆเลยนะคะ
<chuckles> ค่ะยินดีค่ะ
คือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ใครไปไหนมาไหนแล้วโพกผ้านี้ทุกคนจะต้องบอกเลยว่าไปทำมามามา
อืม
อันนี้เป็นเทรนด์เลยนะคะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
คงต้องถามอาจารย์แม่ก่อนถึงชื่อก่อนดีกว่าค่ะมะมามาจากไหนคะ
อ๋อมะมานี่ก็เดิมทีก็ ก่อตั้งเริ่มเปิดตัวที่มหาวิทยาลัยสุโขทัย นะคะโดยการ แนะนำจากศาสตราจารย์โกวินนะคะก็เราเปิดตรงนี้เลยเอ๊ะเราก็สวดมนต์ สวดมนต์นะคะคาถาหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ก็พอว่านะมามิหังก็เลยนึกได้เลยว่า เราตั้งแต่เล็กมาเนี่ย เรียกแม่คำแรกก่อน
อืม
นะคะเรียกแม่ก่อนก็คิดว่าเอ๊ะเปิดทำอะไรก็ตามน่าจะเอามอม้าขึ้นมาเป็นที่ตั้งทำธุรกิจน่าจะดี
ค่ะ
ก็เลยเป็นมะมาเฮิร์บ เป็นมะมาสมุนไพรมาก่อน
ตอนแรก
ค่ะตอนแรกเลยนะคะมาปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเฮิร์บค่ะคำว่ามะนี่ก็แม่ยัง บางภาษา
อ่า
เขาก็ มะมั่ง
ค่ะ
นะอย่างอินเดียค่ะ
ก็แปลว่า คุณแม่
ค่ะก็เอามามอม้ามาเป็นที่ตั้ง
ค่ะ
การทำงานค่ะ
ค่ะแต่ว่านั่นหมายถึงว่าก่อนหน้านี้อาจารย์แม่ก็ศึกษาเรื่องสมุนไพรมาก่อนหน้านั้นแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อสมุนไพรตัวนี้คิดค้นด้วยตัวเองครูบาอาจารย์มาจากตัวเองเป็นโรคหอบโรคภูมิแพ้
ค่ะ
ทีนี้ก็หมอสั่งระงับไม่ให้โกรกผมนะคะก็ถึงจะรู้ว่าภูมิแพ้
<chuckles>
แล้วก็โรคหอบ แล้วก็เบาหวานไทรอยด์ห้ามโกกผมเพราะในขณะนั้นตัวดิฉันโกกมาตั้งแต่อายุ27ปี
อ๋อ คุณหมอบอกไหมคะว่ามันเกี่ยวกันยังไงแล้วมันมีผลยังไง
ค่ะ ก็เกี่ยวกับเคมีลงเส้น
อืม
มันลงไปยึดต่อมน้ำตาตันทำให้ตาฟางตาห้อยแล้วก็ลงเส้นตามตัว
อ๋อ ไอสารเคมีเหล่านี้คือมันเข้าไปในทางรู
ค่ะสารเคมีมันแรง ค่ะ เพราะว่าเด็กแรกเกิดก็คิดว่าก็ คงจะเห็นว่าสมองไม่เต็มแต่ละปีแต่ละเดือนเนี่ย กระหม่อมเต็มได้เพราะว่าเขาสร้างชั้นขี้ผึ้ง
อืม
ชั้นขี้ผึ้งมีไว้เพื่อจะปกป้องกันติดเชื้อ กันกระแทกเหมือนนวมอ่ะ
อืม
ทีนี้กลายเป็นว่าฮอร์โมนเรามนุษย์เราเนี่ยโบราณนะคะเขาบอกสร้างตอนบ่ายโมงถึง2 ทุ่มพอสร้างได้แล้วก็จะขับของเสียออกเป็นเหงื่อทีนี้คนเรานี่ไม่เข้าใจไงอย่างตัวฉันก็ไม่เข้าใจเหงื่อออกก็สระตัวเหม็นหน่อยก็สระผมพอมีเหงื่อนิดก็จะสระแล้วค่ะแม้แต่ทานเผ็ดก็มีเหงื่อก็สระผม
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้สระเป็นอย่างนั้นประจำตอนเย็นก็ทำให้เลือดเลี้ยงสมองไม่ดีแล้วก็ชั้นขี้ผึ้งใต้ผิวหลุดไปอยู่ข้างนอกกลายเป็นน้ำมัน
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้พอชั้นขี้ผึ้งหลุดถุงไขมันที่คนเรียกว่ารากผมนี่ไม่มีรากมีแต่ถุงไขมันจับพอสองสิ่งนี้ไม่มีใต้ผนังผิวผมก็ร่วง พอร่วงก็ขึ้นงอกเลยทีนี้ก็ตัวดิฉันเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
โกกมาตั้งแต่อายุ27 ปีทีนี้พอโกกแล้วก็
ค่ะ
มันก็3 เดือนก็เป็น2 เดือนเป็น15 วันสุดท้ายลงเส้นตาบวม ตาบวมก็เข้าโรงพยาบาลทีนี้ก็หมอก็สั่งระงับเลยว่าโกกผมไม่ได้แล้วนะ
คือตอนแรกที่เข้าโรงพยาบาลก็ไม่คิดว่ามันจากเรื่องการโกรกผมใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่คิด จากก็โกกมามันฟิกมานาน
อ๋อ
ตั้งแต่เราอายุ27 ปี
ค่ะ
พอ32ก็หัวเถิกแล้วมันก็ขาวมากกว่าเดิมยิ่งโกกก็ยิ่งขาว
อ๋อ อ๋อ
ทีนี้เราสระบ่อยๆแล้วก็ภายในใต้ผิวเราเนี่ยชั้นธรรมชาติมันหลุดแล้วพอมันหลุดแล้วมันจะอยู่ได้ยังไง
อืม
ทีนี้ผิวเราก็สู้เหมือนดินอะ
ค่ะ
ดินดีต้นไม้งาม
อืม
ถ้าผิวไม่ดีผมไงก็อยู่ไม่ได้หัวล้าน
ค่ะ
ทีนี้ไฮโดรเจนมันไปกัด 6% 9% 12% นะมันก็ไปกัดที่ใต้ผนังผิว
เออใช่ที่แสบๆกันเนาะโอ้ อืม
ทีนี้พอกัดแล้วทีนี้ชั้นปกป้องหลุดก็ลงเส้น
ค่ะ
ตาฟางหน้าดำ
โอ้นี่ไง
คอตึงพอแก่ตัวก็เดินไม่ไหวแล้วเป็นโรคนอนไม่หลับด้วย
อ๋อ ใครจะคิดว่ามาจากเรื่องของการโกรกผมนะคะทีนี้พออาจารย์แม่ค้นพบปัญหาตรงนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วยังไงต่อคะเราจะทำยังไงดี
ก็ทดลองนะคะทดลองก็ลองผิดลองถูกนะคะเมื่อฉันก็ได้สูตรนี้มาก็ช่วงนั้นก็โกกสาหัสอยู่แล้วทีนี้ก็ไป
ก็คือยังอยากโกรกผมอยู่
ค่ะ ยังโกกอยู่ก็พอหมอสั่งห้ามก็ตกใจก็โชคดี
<laughs>
ที่ได้ไปบวชที่ไปถือศีลที่วัดก็เจอครูบาอาจารย์คนแก่คนเฒ่าในวัดก็ได้สูตรตำรา
อา
มาบ้างก็ประยุกต์บวกเข้ากับพ่อแม่ที่มีสมุนไพรอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
จากเป็นชาวจังหวัดเพชรบุรีก็เอามารวมตัวนั้นตัวนี้มารวมกัน
อ๋อ
จนคิดค้นได้ก็ลองผิดลองถูกก็มาลองกับศีรษะตัวเองใช้เวลาอยู่2
ค่ะ
ปี
ค่ะ
พอปีที่3ก็ลองอยู่ก็มาเปิดตัวก็ให้คนใกล้ตัวได้รู้จัก
อืม
ญาติพี่น้องเพราะตัวเองก็ดีขึ้นเห็นความชัดเจน
อืม อืม ค่ะ
ก็หัวที่เคยตึงก็ขยับเลือดขยื่นได้เหมือนศีรษะเด็ก
อ๋อ ค่ะ
แล้วตาที่ฟางเราก็ดีขึ้นไม่ต้องใส่แว่น นะคะแล้วก็หน้า
อ๋อ
เส้นฝอยใบหน้าแตกเนี่ยอย่างหน้าเป็นคลื่นเนี่ย
ค่ะ
เราก็ดีขึ้นเพราะมันจะค่อยๆล้างแต่ใหม่ๆจะคัน
อืม ค่ะ
เพราะว่า เคมีอยู่ใต้ตัวใต้ผิวเราเนี่ยหัวจะร้อนตลอด เราใต้คางจะร้อน
อืม อืม
ก็ค่อยๆดีขึ้นผิวหนังที่ตึงก็ค่อยขยับขาวช้าลงแต่ใหม่ๆจะคันจะร่วง
ค่ะ ค่ะ
คือผมหงอกนี่มันจะร่วงมันไม่มีถุงไขมันยึด แต่มันก็ค่อยดีขึ้นพอปีที่3เปิดตัวก็เอาเขาก็ไม่ค่อยเชื่อถือกันหรอกใหม่ๆนะเพราะว่าคนนิยมโกรกมันไวดีอย่างเรานี่ไม่ต้องมานั่งโพกผ้า
อ๋อ ค่ะ <chuckles> อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
ก็จากคนก็เป็น2คนแล้วก็บอกต่อกันไป
ค่ะ
จนทุกวันนี้ก็17ปี
17 ปีแล้วค่ะพิสูจน์ได้นะ
17 ปีแล้วค่ะ ค่ะตอนนี้ดิฉันเองก็อายุ
<clears throat>
60ย่าง68แล้วนะ
ค่ะอืม
ค่ะก็ตัวที่เป็นกระก็ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ตาที่ฟางก็ดีขึ้น
ค่ะ
ผมที่เคยขาวเป็นท่อนก็ดีขึ้น
ค่ะ
ทุกวันนี้4ปีกว่าดิฉันไม่ต้องโกรกผมเลย
อ๋อ
ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว
ค่ะ
ก็อยากจะชวนเชิญแต่ละท่านที่ใช้เคมีมานานนะคะก็หันกลับมามองสมุนไพรเป็นตัวหลักเลยค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะเราจะให้เรื่องสุขภาพจริงๆพอแก่ตัวเราจะไม่ถูกลูกหลานสั่งว่าอย่าไปล้มแล้วก็นอนไม่หลับต้องกินยาเนี่ยไม่ต้องเลยช่วยได้จริงๆน้ำตาเทียมก็ไม่ต้องใช้กัน
ค่ะ ค่ะ อืม
ต่อมน้ำตาไม่ตัน
ด้วยสมุนไพรเหล่านี้นะคะคือก็ต้องบอกว่าจากสิ่งที่เจอกับตัวเองมาแล้วก็ได้ไปเจอสูตรดีๆใช่ไหมคะก็เอามาทำจนกลายมาเป็นมะมา
ค่ะ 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 ค่ะ
สมุนไพรในตอนแรกแล้วตอนนี้เป็นมะมาเฮิร์บ
เป็นมาเฮิร์บ
ใช่ไหมคะมะมาเฮิร์บในที่นี้เนี่ยค่ะคือสำหรับศีรษะอย่างเดียวเลย
ศีรษะอย่างเดียวแล้วก็ผลพลอยได้มาก็ได้เรื่องผิวด้วยเพราะเราจะมีน้ำดอกเกลือที่บวกเข้ากันกับว่านหางจระเข้แล้วก็สะระแหน่แล้วก็ทองพันช่างที่สามารถเอามาเช็ดผิวแทนการอาบน้ำได้
ค่ะ อืม ยังไงเอ่ย อ๋อ
ทำให้ผิวตัวตึงไม่ต้องใช้ครีม
อืมอ๋อ
แล้วก็เช็ดที่ผนังศีรษะทีนี้คนเราเนี่ยฮอร์โมนสร้างบ่ายโมงถึง2 ทุ่มพอสร้างได้ขับของเสียออกเป็นเหงื่อแน่นอนเลยจะต้องหัวต้องเหม็นคนก็เคยชินการสระแต่เราเปลี่ยนแปลงมาใช้เป็นน้ำดอกเกลือเช็ดผนังผิว
อ๋อ
เราก็มีหลายตัว
ค่ะ
ที่ทำให้ผิวหนังศีรษะหอม
อ๋อ
โดยไม่ต้องสระ ทีนี้มาใช้บริการมาแล้วเนี่ยจะต้องสัปดาห์ละครั้งที่สระ
อืม
ก็บอกเสมอว่าเราสังเกตดูนะคนบ้าเนี่ยเขาไม่ค่อยสระผมทำไมหัวไม่ร้าน
<chuckles>
นะหัวไม่ร้านเนาะ
อืมผมดกเชียวนะ
แล้วก็ไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บด้วยใช่ไหมคะ
<chuckles> เออใครจะไปทราบนะคะใครจะไปรู้ว่าเคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้เองนะคะ
ค่ะ นี่ดิฉัน ค่ะนี่ตัวดิฉัน1 เดือนแล้วนะเดี๋ยวนี้เดือนละครั้งที่สระ
อืม อื ม
หน้าก็เหมือนกัน
เดี๋ยวค่ะขออนุญาตนิดนึงนะคะขอแบบว่าพิสูจน์กลิ่นนิด
ไม่เหม็นแล้วก็ผิวหนังจะนุ่มค่ะจับได้แล้วผิวหนังจะนุ่มและโยกได้
นะ แอบดมแอบดม อ๋อ อ๋อเพราะว่าเมื่อสักครู่ทำไมถึงกล้าพิสูจน์เพราะเมื่อกี้อาจารย์แม่บอกแล้วว่ามันจะมีในส่วนของเขาเรียกสมุนไพรสำหรับเช็ดหนังศีรษะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ทำให้กลิ่นหายไป
ไม่มีหอมด้วย
เห็นไหมคะ อ๋อนี่ดูสิ
แล้วก็ ตัวผิวเนื้อกายเราเนี่ยไม่ต้องไปใช้ครีมทีนี้ รูขุมขนเราเนี่ยเหมือนเป็นตัวเปิดรับเชื้อโรค
ค่ะ
นะคะเปิดรับเชื้อโรคเราก็ไม่ควรที่จะเอาอะไรไปปกปิด
อ๋อ
อย่างตัวก็เหมือนกันพออาบน้ำทาครีม
ค่ะ
ทีนี้พอถึงฮอร์โมนสร้างบ่ายโมงถึงสองทุ่มพอสร้างได้ก็จะขับของเสียเป็นเหงื่อ
อืม
เราศีรษะจดเท้าเรารูขุมขนเนี่ยเป็นตัวเปิดรับเชื้อโรคเลย
อืม
ที่เราไม่ควรเอาอะไรไปปกปิดควรจะให้เหงื่อออกสบายทีนี้พอเราไปใช้ครีมเหงื่อออกไม่ได้ตัวเหนียวหัวเหนียว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
กลิ่นเหม็นใช่ไหมคะ
อ๋อ มันก็กลับมาวนในปัญหาเดิม
ทีนี้ ของเราเนี่ยคืนความเป็นธรรมชาติตั้งแต่ศีรษะจดเท้าเลย
ๆนี่ค่ะ
ค่ะลองพิสูจน์ดู
นี่คือ นี่
ค่ะ
<laughs> อาจารย์แม่แบบยืนยันหลายๆคนนะว่าต้องพิสูจน์ถึงจะรู้ว่ามันดียังไง17 ปีมาแล้วที่อาจารย์แม่ได้นี่ว่ากินค้นสูตรเหล่านี้ขึ้นมาแล้วก็ได้ทำให้หลายๆคนนี่ต้องบอกว่ากลับมามีชีวิตใหม่สวยหล่อเหมือนเดิมด้วยนะคะวันนี้ต้องบอกว่าเราได้รู้แค่ขั้นต้นเบื้องต้นแล้วก็ที่มาที่ไปของมะมาซึ่งต้องบอกว่าเป็นเทรนด์ฮิตของหลายๆคนนะตอนนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยต่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรหน่อยขออนุญาตลงลึกลงไปว่าเอ๊ะอาจารย์แม่หยิบสมุนไพรตัวไหนมาบ้างและแต่ละตัวมีสรรพคุณอะไรอย่างไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งในวันต่อๆไปเนี่ยอาจจะต้องขออนุญาตคุยเผื่อใครจะมาใช้บริการแล้วมันจะต้องใช้ยังไง ทำไมต้องโพกผ้าแล้วจะต้องมีบริการอะไรบ้างนี่คือรายละเอียดที่เราจะได้คุยกับอาจารย์แม่อีก2วันนับจากนี้ค่ะแต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะต้องขอบคุณอาจารย์แม่มากๆพรุ่งนี้คุยกันต่อนะคะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะแล้วเราสองคนก็ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ